เราอยู่ในเกมมือถือ Red Dead Redemption เนาะภาคแรกนะครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการปรับกราฟิกนะครับ แต่ว่าผมปรับให้ดูไม่ได้นะ ทำไมถึงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ให้เราแตะนะครับ เดี๋ยว ให้เราแตะที่ แผนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Netflix หรือว่าเวอร์ชันตัวเต็มนะ แตะที่แผนที่นะครับ จากนั้นมาคำว่า Option นะครับ แล้วทีนี้มาคำว่า Display Display นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นก็ลากขึ้นนะครับ ทีนี้ ทำไมถึงปรับไม่ได้นะ เพราะว่า ข้างล่างเนี่ยตรงกราฟิก ผมมีแค่สองอย่างเองนะครับ อันนี้ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะมีแค่สองอย่างนะครับ แต่บางรุ่นอ่ะเออมือถือบางรุ่นนะครับมันสามารถปรับได้นะ และที่มันปรับได้ยังไงนะ ผมจะขึ้นรูปให้ดู อันนี้เป็นรูปที่ผมเอามาจาก ต่างประเทศนะครับ มันจะปรับได้อยู่สองแบบ ตรงเนี้ยก็คือเน้นประสิทธิภาพเนาะ เราจะได้ frame rate อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ ก็เน้นลื่นๆเลย อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น Fidelity นะครับ อันนี้ก็จะเน้นในส่วนของคุณภาพนะครับ ความสวยงาม แต่ว่า frame rate เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ ถ้าใครที่ปรับได้ก็ แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ ก็จะเป็นตัว P หรือตัว F ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ปรับไม่ได้เนี่ย แสดงว่าตัวเกมมันเขาเรียกว่าอะไร ปรับให้เหมาะสมกับเครื่องของเราเนาะ ยังไงก็รออัปเดตนะครับ น่าจะมีให้ปรับได้แหละ เดี๋ยวจะทยอยมาให้ปรับนะครับ อาจจะลองลดของสเกลตรงนี้ดูก็ได้นะ ถ้าใครที่ภาพแตกนะครับ <laughs> ภาพเป็นพิกเซลเลย ก็ลองปรับดูเนาะนะครับ ข้างบนเนี่ยพวกแสงสีอะไรต่างๆ อาจจะช่วยในส่วนของการลดความแหลกความกระตุกได้นะครับ ข้างบนเนี่ย เนาะ แต่ว่าในส่วนของกราฟิกยังปรับไม่ได้นะครับ ใครที่ปรับได้ก็คือปรับเลยเนาะ ลองไปเช็คดูนะครับว่าเครื่องเราทำได้ไหม ถ้าทำได้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า ใช้มือถือรุ่นอะไรนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ